สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับน้าแดมอีกแล้วนะฮะ คันนี้เป็นไฟหน้านะฮะโปรเจคเตอร์ Super เลนส์วงแหวน LED ครับ ใน Toyota Vigo Champ นะครับทำโคมดำนะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light และโปรเจคเตอร์ Super เลนส์วงแหวน LED นะฮะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งมานะฮะ เป็นการเบิกโคมใหม่นะฮะ ตอนนี้พร้อมกับไฟ Daytime และโปรเจคเตอร์ Super Lens ฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างลองเปิดดูก่อนนะครับ step แรกครับ นี่ฮะ อันนี้จะสามารถต่อพร้อมไฟหรี่หรือสตาร์ทเครื่องได้นะฮะ ไฟจะวิ่งแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้แค่ไฟหรี่นะครับ ดูดีๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะให้ช่างเขาเปิดไฟเลี้ยวให้ นี่ฮะ ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ วิ่งออกด้านข้างแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้ฮะ เป็นไงครับ สวยเลยเนาะ แต่ไฟหน้ายังไม่ติดนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับ หยุดครับ เปิดไฟหน้าครับช่าง ไฟหน้าจะออกจากลูกแก้วตรงกลางนะฮะ เห็นไหมฮะ ไฟหน้าจะออกจากลูกแก้วตรงกลางนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ให้ดูพร้อมกันนะครับ อันนี้ออกทั้งคู่เลยนะฮะ สวยแบบนี้เลยนะครับ ดูลำแสง แสงไฟที่ไปฮะ นี่ครับสว่างมากๆครับผม โอเคนะฮะ อันนี้ลูกค้าสั่งมานะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าทำการแพ็คกล่องนะฮะ จะให้ดูอุปกรณ์นะครับ สามารถยกสูงต่ำได้ด้วยใช่ไหมช่าง
ครับ
เปิดสูงต่ำครับ
สูงครับ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เลนขยับอยู่นะครับ เลนขยับ โอเคนะครับ อย่าดูลำแสงนะครับ เมื่อกี้เลนขยับแล้วดูลำแสงนิดนึงครับ ลำแสงทำการปิดเปิดปกติครับ โอเค มาแนะนำอุปกรณ์กันหน่อยนะฮะ ในระบบที่เราทำไปให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีนี่ครับ
ชุดยกครับ
ช่างแนะนำเลยครับ
ชุดยกชุดนี้
ชุดยกคือที่เปิดม่านเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
ยกสูงต่ำนะครับ
ใช่ครับ บลาดครับ
บลาดให้ไป2ตัวนะฮะฝั่งละตัว
บลาดซ้ายขวาครับ
ครับผม
บลาดไฟ daylight ครับ
อันนี้เป็นบลาดไฟวงแหวนกับไฟ daylight นะครับ
นี่วงแหวนนี่ daylight ครับ
อ๋อ โอเคครับนี่ครับ บลาดไฟวงแหวนนะฮะ
นี่วงแหวน นี่ daylight ครับ
อันนี้ daylight นะพร้อมไฟเลี้ยว
ข้างนี้ก็มีเหมือนกันครับ
จะมีให้อย่างละชุดเลยนะครับ
ครับ
ในชุด ไปถึงต่อยากไหมครับช่าง ไปถึง
ไม่ยากครับก็อันนี้เสียบปลั๊กไฟหน้าเดิมครับ
นี่ฮะ เสียบปลั๊กไฟหน้าเดิมได้เลยนะฮะ
อันนี้ลงขั้วแบตครับ
อันนี้ลงขั้วแบต
ครับผม
เขามีเท่านี้นะช่างเนาะ
ครับ
โอเค
แล้วก็สายกาวก็ลงตัวถังได้เลยครับ
ใส่กาวลงตัวถังไปเลยนะครับ
สายกาวจะมีข้างละเส้นครับ
ตามนี้เลยนะครับ
ครับ
โอเคครับผมสำหรับพี่น้องท่านใด อยู่ทางไกลนะฮะ สามารถสั่งซื้อไฟโปรเจคเตอร์ Super Lens สำเร็จรูป เป็นงาน handmade ที่เราทำขึ้นเองนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนสามารถที่จะออกแบบดีไซน์ได้เองนะครับ เราก็ทำตามความต้องการลูกค้านะฮะ สามารถที่จะส่งโคมเก่ามาได้ หรือไม่ก็สามารถที่จะให้เราเบิกโคมใหม่ทำไปเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ 081 953 7181 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ